ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปทั้งหมดเลย พบกับผมมีน BT Channel ครับ
Okay.
วันนี้ผมก็มา เดินเที่ยวนะครับผม ที่ อ่าวนุ่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเดินเที่ยวกันอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะ แล้วเราไปเดินเที่ยวกันเลยครับผม สถานที่ที่ผมเดินเที่ยววันนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปทั้งหมดเลยนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าวนุ่นนะครับผม ใกล้กับ ที่ เพาะพันธุ์ปลานะครับผมหรือว่าปลาทะเล ปลานี้ ลบไฟล์ วิดีโอไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์เมมเรียบร้อยนะครับ จุดที่เราอยู่นี่ก็เป็นอ่าวนุ่นนะครับผมหรือว่าใกล้กับศูนย์เพาะพันธุ์ปลาครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูครับ ตรงนี้จะมีตรงนี้เลย เป็น playlist ที่ผมได้มา ศึกษาเป็นช่วงนั้นเป็นไกด์ครับก่อนจะเป็นไกด์ นะครับ แบบมาอบรมไกด์เนี่ยก็จะพามาที่นี่เลย ศูนย์ เพาะพันธุ์ปลานะครับ จุดที่ผมเดินเนี่ยเป็นจุดถ่ายรูป ทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ครับ แต่ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตานะครับ ดูครับตอนนี้น้ำเยอะเลยครับ เดี๋ยวจะลงไปด้านล่างนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดหนึ่งครับใต้สะพานนะครับ ผมขอรอดผมขอรอดผมขอรอด ระวังระวังสนิม <laughs> นะครับ อนุเพื่อนกับผมกำลังถ่ายรูปอยู่นะฮะ นะครับ เป็นจุดถ่ายรูปทั้งหมดเลยตรงนี้ แต่ระวังด้วยนะฮะ <laughs> ตอนนี้มันจะเป็นสนิมอยู่ นะครับ นะครับอันนี้สามารถเดินสุดนู่นเลยครับผม สามารถเดินเดินเดินเลาะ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 ได้หมดเลยนะ ตรงนั้นก็จะเป็นเกาะดีๆนะครับผม ผมก็มีคลิปอยู่ครับไปดูได้ครับ คลิปล่าสุดที่ผมไปเที่ยวครับ โอเค เดี๋ยวผมให้เพื่อนไปถ่ายรูปให้ผมสักหนึ่งรูป ดีกว่า กดไลค์ด้วยครับผม เมื่อกี้ผมก็ถ่ายรูปไปแล้วนะครับ ให้ดูรูปสวยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินเที่ยวเรื่อยๆครับ ดูครับ น้ำทะเล โคตรสวยนะครับผมช่วงนี้มรสุมแล้วครับผมอันดามัน นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้ดู มีขยะด้วยขยะ เก็บไปกองที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ต้องทำความดีครับ <laughs> ไม่ได้ตั้งภาพนะเนี่ยเก็บของจริงเลย ผมกองไว้ดีกว่า มาแล้วไม่เสียเที่ยว นี่ครับ เป็นขวดนะมันน่าจะมันลอยมาจากในทะเลนั่นแหละ ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับสถานที่ท่องเที่ยว แต่ผมเนี่ยไม่กำลังขับแต่พอเห็นว่าผมก็เก็บนั่นแหละครับ นี่ผมกองไปตรงนี้นะครับ พอดีไม่ได้พกถุงมา น้ำขวดน้ำดื่ม มีเยอะเลยขวดน้ำดื่มครับผม นะครับเพื่อนๆกำลังถ่ายรูปอยู่ เราสามารถเดินไปได้หมดเลย สามารถเดินไปมาหรือไม่ต้อง ขี่รถมาก็ได้ครับเนี่ยรถที่จอดอยู่ตรงนี้ นะครับ เราสามารถเดินลงมาได้หมดเลยนะฮะ ถ้าผมลงไปเป็นยังไงบ้าง ถ้าผมเนี่ยลงไปเป็นยังไงบ้างครับ เราจะเล่นกับคืนแป๊บหนึ่ง นะครับ ดู เดี๋ยวผมหมุน360ให้ดู เจอกันครับผม <laughs> ได้แล้วหนึ่งรูปครับผม เดี๋ยวก็ถ่ายรูปให้เลย นะครับ เดี๋ยวเป็นสีเดิมเป็นผ้า ที่เรียงกัน อยู่ใต้สะพานลอยครับผม บ๊ายบายหน่อย นี่นะครับตอนนี้ก็มูฟมาอีก ทางหนึ่งครับ จริงๆผมอยู่ด้านฝั่งนู้นนะครับแต่พอเดินมา เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายรูปอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ เนี่ยครับกำลังเดินไปสุดนู่นเลย ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน ส่วนมากผมจะมาประมาณนี้ อยู่ใต้พานมาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ เดินเรื่อยๆ เอา ไหลเลยกดไหลด้วย นี่ครับ กล้องสั่นนิดนึงเพราะว่าไม้กันสั่นผมพลังนะ <laughs> ไม่ใช่ไม้กันสั่นเลย ที่ตั้งกล้อง พลัง เดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆ โอเคเดี๋ยวไปที่จุดที่เราเดินเลยนะครับปุ๊บวาร์ปไป นี่ครับผมก็เดินถึงสุดปลายอย่างนี้เลยนะครับผมปลายอ่าวนุ่น ตรงนี้คลื่นจะใหญ่หน่อยครับดูระดับ เฉียงแบบนี้เลย ดูครับถ้าลงไปนี่ลึก <laughs> จม ไม่ <laughs> ได้จมเลยมิดหัว น้ำก็ลึกเลยครับ ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดครับสวยๆใช่ไหม ครับเพื่อนเรากำลังถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ นะครับเฮ้ยโดนขึ้นแล้วโดนขึ้นแล้วไปครับเดี๋ยวไปชมอินเสิร์ตสวยๆกันนะครับผมอินเสิร์ต ครับผม สวยยอด เดี๋ยวครับ นี่ครับตากล้องของเราแล้วก็ใส่แว่นด้วยผมก็ใส่ครับมีรูปอยู่ครับเดี๋ยวให้ดู <laughs> มีรูปถ่ายครับ ผมก็ได้ถ่ายไปแล้ว นี่ครับนี่จะเป็นมุมทั้งหมดเลยมุมถ่ายรูป นะครับ ผมก็ถ่ายไปประจำตรงนั้นแหละเหมือนกัน แล้วก็นั่งตรงนู้นตรงนู้น นะครับ โอเคเมื่อกี้ผมก็ถ่ายด้านหลัง นะครับ สามารถเดิน เลาะมาได้หมดเลยฝั่งนู้น นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ด้านล่าง โอ้ยเปียกเปียก ดีครับถอดรองเท้าแล้ว เจอกันครับผมคลิปนี้ผมก็ มาเที่ยวแบบกับเพื่อนๆนะครับเพื่อนชวนมาเพิ่งตื่นเลยมาเที่ยวนะครับถ่ายแบบไม่วางแผนอะไรเลยแบบเรียวๆนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับว่าผมจะรีวิวอะไรหรือว่าไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะฮะ บ๊ายบายบ๊ายบาย